นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรศรีสหัสสาสุธันมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวรีจมหาเถรังอาหังวันทามิทูระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตาติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ พุทธังสรณังคาชามิธัมมังสรณังคาชามิสังฆังสรณังคาชามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคาชามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคาชามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคาชามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคาชามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคาชามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคาชามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสบุครา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติ พาหุงสหสมภินิมิตสาวุทันตะคีเมขรังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ มาราติเรกมภิยุทิตสาภรติงโครังปนารวกมะขมทาทยาคังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นาราคิริงคชวรังอติมาตภูตังทาวคิจากมสเนวสุธารุนันตังเมตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ อุคิตคาธมติหาทสุธาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตังอิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ กาตวานกาธมุทรังอิวคาพินิยาจินจายทุทวจนังชยกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิทิปุตเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปโทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ ทุกขาหทิติพุชเคนะสุทัทหาทังธัมมังวิสุทธิชุติมิทิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ เอตาปิพุทธชยมังคระอาทคาถายโย
วา
จโนทินาทิเนสลเตมตันทิหิตวานเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมขังสุขัง
อธิคเมยนโรสปัญโย
มหาการุณิโกนาโถหิตายสาพปานินังปุเรตวาปารเมสาภาปาโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสาจวเจนะโหตุเตชยมังคารังชยันโตโพธิยามูเรสากยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเร อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสาภาพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคารังสุปาภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุโตจาสุยทังพัมมจาริสุ ปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานรพันตเถปทาขิเนภวตุสัพพมังคารังลาคาตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคาตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคาตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต นาทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสินธาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาธัมมังแคล้วคลาสังฆังแคล้วคลาศัตรูภัยพานวินาศสันตินาการโรกุกุสันโธสิโรมัชเชโมกาโรโกนาคามโนนานาจิเตพุทธกาโรกัสสโปพุทโธจัทเวเนเตทากาโรสีสากยามุนีโคตโมยกันเนยกาโรอริยเมตโยชิวหาทิเตปัญจพุทธานามามิหังพุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควะโหอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหังปัญจมาเรชิโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธัมมจักกังปวัตยิเอเตนะสัจวเชนะโหตุเมชยมังคลังพุทธังธัมมังสังฆังจาติกันตังมรณกันปานาติกันสารพัดกันกันพุทธังอรหังจังลังภาเวสัมปติชามิเมสัมมุขาสัพพาหารติเตสัมมามุขาเยละนางอรหังกุศลธรรมาสัมพุทโธทุสนโสนะโมพุทธายาปุตตกาโมระเพปุตังธนกาโมระเพธนังอัติกาเยกายายายะเทวานังเปียตังสุตวาอิติปิโสภควายมาราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปิตาไมหังมัทเกเตมุนิสลาสีเสปิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปนิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโรหาทเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุอานันทราหุโรกาสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตเกเกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยปภังกโรนิสินโนสินิสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโณคุริมาโรจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจอิเมชาตานราเตติรกามมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทาชักขังมัจโตอาสิวาเมคุลิมาลกังคันธาโมระปริตัญจะอาตานาเตียสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาภาคลสันทิตาชินานานาวนสัญยุตาสัตตปาการลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรจตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวัสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเลชินาปัญชรมัชฌัมหิวิหารันตังมหิตเรสัทธาปเรตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจรามิชินาปัญชเลติ นะอานะอูนะมะมะอามะอูมะนะอานะอามะอาอูอูนะอูมะอะอะ อิติมะมะมีมามูนภูนมามีมามามานามาพาทะ ยัสสานุภาวโตยขาเนวะทาเสนติพิงชนังยัมหิเจวานุยุชันโต รตินทิวามตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจะปปังคิจินะปาชติเอวามาทิคุโนเปตังปริตันตังพนามเห การณียมาทกุสเลนยันตังสารตังปะทังอภิสเมจสาโกอุชูจะสุหุชูจะสุวโจจาสมุทุอนัตติมานีสารตุสโกจะสุภโรจะอาปกิจโจจะสาลหุกวุติสารตินทิโยจะนิปโกจะอาปคาโภกุเรสุอนันุคิโทนะจาคูทังสมาจเรกินจิเยนวินยูปะเรอุปวัเทโยสุขิโนวาเคมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตา เยเกจิปานภูตาทิตสาวาทาวราวาอนวเสสาทีคาวาเยมหันตาวามชิยาลสกาอนุกทุลาทินทาวาเยจาทินทาเยจทุเรวสานติอวิทุเลภูตาวาสัมภเวสีวาสาเพสตาภวันตุสุขิตาตานปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยทกาทจินะกินจิพยาโรสนาปฏิกสัญญานาญมัญญาสทุขมิเชยมาตายฐานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเขเอวัมปิสาภพุเตสุมาณสัมภวเย
อปริมาณัง
เมตัญจะสาภโลกัสมิมานะสัมภวเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจาสัมภาทะอเวรังอสปาตะตินทังจรังนิสินโนวาสยาโนวะยาวตาสวิคตมิโทเอตังสติอธิเทยปัมมเมตังวิหาระอิตมาอุทินทินจาโนปคัมมสีลวะทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเขทะไนชาตุขาปเสยังปุณเรติติ พุทธเมตังจิตตังมามาพุทธาพุทธานุภาเวนะธัมมาเมตังจิตตังมามาธัมมาธัมมานุภาเวนะสังฆาเมตังจิตตังมามาสังฆาสังฆานุภาเวนะ กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสารจิจกัมมังอาสารจิจกัมมังขมันตุเมอโหสิกัมมังภวตุเม
กรรมใดๆก็ตามที่
ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินทั้งโดยกายวาจาใจต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มารดาบิดาผู้มีพระคุณสรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เบียดเบียนท่านในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอโหสิกรรมในกรรมนั้นทั้งปวงขอให้ทุกๆท่านตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้โปรดรับรู้และยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยแม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทุกๆท่านทั้งสิ้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐานที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่นขอให้ต่างฝ่ายต่างอิสระจากสัญญาทั้งปวงหากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตามข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ขอถอนความอาฆาตความพยาบาทและคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชนของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงศาคณาญาติผู้มีอุปการะคุณเพื่อนและบริวารของข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมคิดปฏิบัติแต่สิ่งอันดีสิ่งอันชอบความทุกข์อย่าได้ใกล้ความเจ็บไข้อย่าได้มีขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัยทุกข์ทั้งหลายจงเสื่อมสิ้นหายไปปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จเถิด อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งระลึกของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งระลึกของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งระลึกของข้าพเจ้า อาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขอาหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์อาหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวรอาหังอภยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบากอาหังอนิโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคสุขีอัตตานังปริหารามิจงรักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ อิมินาปุญญกรรมเมนะด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างธรรมทานและสวดมนต์ภาวนาวิปัสสนากรรมฐานตลอดจนบุญกุศลใดๆทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสะสมมาทุกภพชาติถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญความดีนี้แด่พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกพระอริยบุคคลและพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์เพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญมหากุศลมหาบารมีอุดหนุนค้ำชูคุณบิดามารดาครูอาจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่านในทุกภพชาติตลอดทั้งเพื่อนบริวารสรรพสัตว์สรรพวิญญาณทั้งหมดสรรพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกข์ประสบแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปและขออุทิศมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ไปให้ทุกรูปทุกนามทั้งยี่สิบชั้นพรหมโลกหกชั้นเทวโลกมนุษย์โลกมารโลกยมโลกไปภูมิทั้งสี่มีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานและในหมื่นโลกธาตุกับอีกแสนจักรวาลพิภพทุกมิติเวลาทั้งที่เป็นมนุษย์อมนุษย์รูปวิญญาณอรูปวิญญาณและสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ทั้งที่เป็นมิตรและศัตรูผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งสิ้น ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ขอให้ทุกรูปทุกนามจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ขอให้มีแต่ความเมตตาและมิตรไมตรีต่อกัน ขอให้ทุกผู้ทุกนามทุกสรรพสิ่งจงร่วมอนุโมทนาในกระแสแห่งบุญนี้ และพึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าจะพึงได้รับด้วยเถิด ด้วยอำนาจมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ จงเป็นพลปัจจัยนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีสติรู้ตัวมีปัญญารู้คิด มีปฏิภาณไหวพริบเฉียบแหลมว่องไวพบความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม พบความสุขความสำเร็จทั้งการงานการเงินครอบครัวความรักพ้นจากอุปสรรคและเวรกรรมทั้งปวง โมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุ